อย่างนี้หรือว่าถ้าไม่ชัวร์เอ๊ะเราลงพุงหรือยังเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาวัดตามกันดูก็ได้ใช่ไหมคะพี่โก้เพราะว่าเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วในตอนนี้ทีนี้ปกติเราวัดกันยังไงก็คือเขาจะเอาเอวใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้วนะครับ อืม นะฮะ เอววัดรอบเอวตรงสะดือเนี่ยฮะ
เอว รอบเอววัดตรงสะดือตรงกับสะดือเอ๊ะแต่เรามีอุปกรณ์นะ
ครับ อืม คือส่วนใหญ่อะคนไทยเวลาวัดรอบเอวจะวัดเป็นนิ้วแต่ค่าที่เราจะให้คุณผู้ชมมาคำนวณพร้อมๆกันเนี่ยต้องเป็นเซนติเมตร
ค่ะ เราก็จะเอวแล้วก็เทียบกับส่วนสูง
อืม ใช่นะครับคุณผู้ชมลองไปดูนะครับว่าเอวตัวเองตอนนี้กี่เซน
อ่าเอว
ส่วนสูงอะเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสูงกี่เซนติเมตร
เดี๋ยวเราลองให้พี่โก้วัดกันไหมคะโอ้โห
สาธิตก่อนนี่นะฮะ นี่ผมก็
สะดืออยู่ตรงไหนคะพี่โก้
สะดืออยู่ตรงนี้ <laughs> สูงไป ของผมนะฮะวัดเอว
อ่า
74ครับ
74แล้วพี่โก้สูงเท่าไหร่คะ
174เอ้ยถูกก่อนนะ74ถูกแล้วใช่ไหม
74วัดเป็นเซนนะ
ถึงตรงนี้อ๋อต้องมาบรรจบตรงนี้โอเค78
78ค่ะ
78เนี่ยนะฮะ
แล้วส่วนสูง
174ครับ
โอ้โห
เนี่ยฮะ
หารกันออกมาได้
ของผมเนี่ยหารแล้วคือต้องเอาตัวน้อยหารตัวมาก
ค่ะ
ต้องเอา78หาร174เซนติเมตรนะครับของผมจะได้ค่าอยู่ประมาณ
ค่ะ ได้เท่าไหร่คะพี่โก้
0.4 กว่าๆ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าน้อยกว่า
อืม
0.39 ก็คือค่อนข้างผอมค่ะผอมไปหน่อย
ครับ อันนี้ไม่ใช่ผมจะมากกว่านั้น
ไม่ใช่แต่ถ้าสมส่วนก็คือ 0.4 ถึง 0.49 ค่ะ
ครับ
อันนี้พี่โก้อยู่ในชุดนี้โอเค
อยู่ในเกณฑ์นี้ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าอวบลงพุงนะคะ 0.5 ถึง 0.59 ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าชัดเจนเลยจริงๆดูด้วยตาเนาะได้เลย
อืม ก็ใช่น่าจะเห็นครับ
ใช่ไหมคะ 0.6 ขึ้นไปค่ะก็คือถือว่าอ้วนลงพุงชัดเจน
อืม
คุณผู้ชมก็ลองไปทำตามดูง่ายๆใช่ไหมคะ
อืม ครับนี่นะฮะ ซึ่ง